มาที่ประเทศไทยนะคะกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงเกิดคำถามขึ้นตกลงแล้ว DJ วัย สามสิบเจ็ด ปีติดเชื้อมาจากไหนติดเชื้อมาได้อย่างไรแต่เอาเป็นว่าในเบื้องต้นก่อนแล้วกันณเวลานี้เนี่ยมีผู้ที่สัมผัสกับ DJ รายนี้เกือบ หนึ่งพัน คนค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะเห็นตัวเลขสูงขนาดนี้แต่ก็ยังโชคดีนะที่ผู้ที่สัมผัสกับ DJ รายนี้เรายังไม่เจอว่าใครติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบค มีการรายงานข้อมูลผู้สัมผัสผู้ต้องขัง DJ ที่ติดโควิด สิบเก้า ตัวเลขนี้ขยับขึ้นทุกวันเลยอะค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยตัวเลขล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ความเสี่ยงต่ำ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน ตรวจหาเชื้อแล้ว ห้าร้อยสิบหก คน ไม่พบเชื้อ ห้าร้อยสิบสาม คน และรอผล สาม คน จริงๆวันก่อนดิฉันก็เห็นตัวเลขก็เหมือนกับงงๆหน่อยเหมือนกัน เพราะว่าวันก่อนอะที่อธิบดีกรมควบคุมโรคมีการรายงานข่าว บอกว่ากลุ่มความเสี่ยงสูงมี หนึ่งร้อยสี่สิบ คน แต่ไปไปมาๆเมื่อวาน กลุ่มความเสี่ยงสูงตัวเลขลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสิบเก้า คนซะงั้นนะคะ ตอนนี้ที่บอกไปบอกว่าเขารอผลเนี่ยกลุ่มที่รอจะมีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มแรกจะเป็นบุคคลในครอบครัว ซึ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้ง หก คน ซึ่งผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่พบเชื้อค่ะ กลุ่มที่สองเป็นคอนโดมิเนียมที่บ้านสวนทน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน อันนี้เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทั้งหมดผลตรวจไม่พบเชื้อศาลอาญาเป็นจุดที่สามนะคะ มีจำนวนผู้สัมผัส สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สิบสี่ คน ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ผลตรวจยังไม่พบเชื้อ โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีจำนวนผู้สัมผัส หก คน ก็ถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทั้งหมดค่ะ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง จะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่ เจ็ดสิบหก คน เสี่ยงสูง ยี่สิบสี่ คน เสี่ยงต่ำ ห้าสิบสอง คน มีการนัดเก็บตัวอย่างส่งตรวจในวันที่ แปด และวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ส่วนกลุ่มผู้ต้องขังที่นอนห้องพักเดียวกัน สามสิบหก คน ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดเลย ตรวจครั้งแรกไม่พบเชื้อ รอตรวจซ้ำในวันที่ แปด และวันที่ สิบหก กันยายนเช่นเดียวกัน ส่วนกลุ่มที่ หก นะคะ เป็นผู้ต้องขังในรถคันเดียวกัน ถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้ง แปด คน และผลตรวจไม่พบเชื้อแต่อย่างใดค่ะ ส่วนร้านอาหาร สาม วัน สอง คืนสาขาพระราม สาม มีจำนวนผู้สัมผัส ยี่สิบสอง คน เสี่ยงสูง สี่ คน เสี่ยงต่ำ สิบแปด คน ยังตรวจไม่พบเชื้อร้านอาหาร สาม วัน สอง คืนสาขาพระราม ห้า มีจำนวนผู้สัมผัส หกสิบ คนค่ะ แบ่งออกเป็นเสี่ยงสูง ยี่สิบห้า คน เสี่ยงต่ำ สามสิบห้า คน ยังตรวจไม่พบเชื้อ ส่วนที่ร้านอาหาร First Cafe ถนนข้าวสาร มีจำนวนผู้สัมผัส สิบห้า คน เสี่ยงสูง สอง คน เสี่ยงต่ำ สิบสาม คน ยังไม่พบเชื้อ ถนนข้าวสารมีจำนวนผู้สัมผัส หนึ่ง ร้อยสิบสอง คน เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทั้งหมดเลยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมคะไปเจอปัญหาการใช้บริการร้านที่ผู้ติดเชื้อรายนี้ทำงานเป็น DJ เพราะว่าจากประวัติผู้ป่วยบุคคลและสถานที่ที่เกี่ยวข้องพบว่าไม่ได้มีการคัดกรองวัดอุณหภูมิละเลยเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยและการเว้นระยะห่างทางสังคมให้บริการกันแบบแก้วร่วมสาบานด้วยอะค่ะคือดื่มแก้วเดียวกันแล้วก็มีการทิปด้วยการชงเครื่องดื่มให้พนักงานในร้านดื่มอีกต่างหากมีการละเลยการลงทะเบียนไทยชนะพบข้อมูลการลงทะเบียนครั้งล่าสุดวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ